ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะทุกคน ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั๊มติดตาม IG แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีใหม่ล่าสุดเลยทุกคน เราจะทำผ่านเว็บไซต์นะคะ ชื่อเว็บไซต์ว่า www.pumpfollow.com ค่ะ แล้วก็คำว่าปั๊มในที่นี้นะคะ สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะ หลายคนนะคะสงสัยแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะค่ะ ว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยแอคเขาจะโดนเด้งจะโดนแบนไหมก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหมดห่วงได้เลยค่ะ เนื่องจากถูกกฎ IG 100% ทำไปแล้วนะคะแอคเขาไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า www.pumpfollow.com ค่ะคำว่าปั๊มนะคะ สะกดด้วยไม้โทค่ะ จากนั้นก็มองหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทยค่ะ คลิกเข้าไปเลย หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาสมัครสมาชิกกันนะคะ กดขีด3ขีดขวามือด้านบนเลยค่ะ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ ตรงชื่อและอีเมลนะคะ อุ้มจะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และอุ้มจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันนะคะ Line ID นะคะ ก็ใส่ของเราไปเลยค่ะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคิดเองและตั้งใหม่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงชื่อและอีเมลนะคะ เพื่อนๆสามารถคิดขึ้นมาเองแล้วก็ตั้งได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าเรามีเงินอยู่0 บาท เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทักไลน์หาแอดมินเพื่อเติมเครดิตฟรีกันนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ web support ค่ะ พิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะทุกคน มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งเขาไปว่าต้องการเติมเครดิตฟรีค่ะ แอดมินจะขอ username นะคะ เราก็ส่ง username ไปให้ได้เลยค่ะ พอแอดมินแจ้งว่าเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์เดิมค่ะ refresh หน้าจอหนึ่งทีนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีเงินในระบบแล้วค่ะ1 บาท เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเอาเงินนี้ไปปั๊ม for IG แบบฟรีกันค่ะ กดขีด3ขีดขวามือด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ตรงช่องการบริการนะคะ ก็ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรี แพ็กเกจนะคะ ก็เลือกคำว่าเพิ่ม for IG ฟรีค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดหน้า IG ของเราขึ้นมา กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ กดคำว่า copy link ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาใส่ในช่องลิงก์แบบนี้ได้เลย ตรงจำนวนนะคะก็ใส่ 30 ฟอร์ค่ะ เป็นขั้นต่ำ แล้วก็กดสั่งงาน กลับมาที่หน้า IG เหมือนเดิมนะคะ ยอดเริ่มของเราก็คือ 2,352 follow นะคะ เราก็ refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอด follow ขยับไปอยู่ที่ 2,383 follow แล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอด follow ทยอยขึ้นจริงด้วยค่ะเพื่อนๆ หากใครสนใจอยากปั๊ม follow ฟรีนะคะ ก็สามารถทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ pumpfollow.com ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มติดตาม IG แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นยังไงบ้างคะจากในคลิปนะคะ จะเห็นแล้วว่าสามารถทำได้จริงนะคะ ยอด Follow ทยอยขึ้นจริงค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากทดลองใช้ฟรีแบบนี้บ้างเนี่ย ก็สามารถเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า www.pumpfollow.com ได้เลยเนาะคำว่าปั๊มนะคะสะกดโดยใช้ไม้โทค่ะ ทำตามในคลิปที่อุ้มสอนกันได้เลย หรือถ้าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมอยากคุยกับแอดมินเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ Line @websupport ค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ